พื้นที่ริมทะเลสาบนะครับ เมืองมองเทอร์นะครับ เรามาดูป้ายอันนี้กันภาษาฝรั่งเศสง่ายๆนะครับ คืออันนี้เป็นทางเดินนะครับ ก็คือว่าถ้ามาเดินกับเด็กเล็ก หรือว่าเด็กลูกๆนะครับ ก็คือว่าให้จูงมือดูแลเด็กด้วย แล้วก็จักรยานนะครับ autorisé นะครับ autorisé ก็คือเหมือนว่าจักรยานสามารถขี่ได้บนทางเท้านะครับ ช่วงนี้ช่วงโคโรนาไวรัสนะครับ เอ่อ Nous vous rappelons que le port du masque port du le masque ก็คือมาก็คือหน้ากากนะครับ est obligatoire obligatoire แปลว่าบังคับว่าเราต้องใส่นะครับ dans la zone piétonne la zone piétonne คือทางเท้าทางที่ใช้สัญจรกัน lorsque forte fréquentation หมายความว่าเวลาเดินผ่านกันแล้วคนเดินสวนไปเยอะๆนะครับ เราก็ต้องใส่หน้ากากนะครับ